สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเขียนโปรแกรมเป็นภาษา Java เหมือนเดิมนะคะ อ่า เรามาดูโจทย์ข้อที่สองกันนะคะ อ่า ก็ยังไม่ชัดเหมือนเดิม โจทย์ที่ข้อที่สองนะคะ ให้นักศึกษาเขียนโปรแกรมในการดำเนินการกับตัวเลขสองตัว คือนะ ให้ผู้ใช้เป็นคนกรอกตัวเลขทั้งสองตัว ผ่านหน้าจอและให้ผู้ใช้เป็นคน เลือก ตัวดำเนินการจาก ตัวดำเนินการนะคะ ตัวดำเนินการที่หนึ่งก็คือการบวก ก็คือการเอาเลขทั้งสองตัวมาบวกกัน ถ้าเลือกสองก็ เอาเลขทั้งสองตัวมาลบกัน ถ้าเลือกสามตัวดำเนินการคูณ ก็เอาเลขทั้งสองตัวมาคูณกัน เลือกสี่ตัวดำเนินการเป็นการหาร ก็ให้เอาเลขทั้งสองตัวมาหารกัน การแสดงผลนะคะ ก็ให้แสดงผลเลขทั้งสองตัว แล้วก็ให้บอกว่าเลขทั้งสองตัวนะดำเนินการอะไรกัน เช่นบวกลบคูณหารเป็นต้นนะคะ ให้เขียนโปรแกรมโดยการใช้สวิตช์ แล้วก็เขียน flowchart ของโปรแกรม ก่อนอื่นเราก็มาดู flowchart กันก่อนเลยไม่ต้องไปสนใจเมื่อกี้ อ่ะ flowchart ของเรานะคะ ก็ขั้นตอนแรกเลย ขั้นตอนที่หนึ่งก็ start สองก็ รับค่าเข้ามา ก็จะมี num หนึ่ง num สองแล้วก็ โอ พี โอ พี ก็จะมาจาก operator นะคะ ก็คือตัวดำเนินการ อ่ะ เราก็มาดูเงื่อนไขกัน โอ พี หนึ่ง อ่ะ ก็คือถ้าเลือกหนึ่งก็ให้เอาเลขทั้งสองตัวมาบวกกัน ส่วน โอ พี สอง ก็ให้เอาเลขทั้งสองตัว มาลบกัน อ่ะ สักครู่นะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ลืมใส่เส้นที่มันเชื่อมกันนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ถึงตัวที่สองนะคะ อ่ะ เราก็มาดู โอ พี ที่สามกัน ถ้าเลือกสาม ก็จะเอาเลขทั้ง สามตัวเอ้ยเอาเลขทั้งสองตัวมาคูณกัน ถ้าเลือกสี่ ก็ให้เอาเลขทั้งสองตัวมาหารกัน ส่วนอันสุดท้ายนะ default คือ ก็การดำเนินผิดพลาดคือกรอบนอกเหนือจากนี้ แล้วก็ การแสดงผลหลังจากนั้นเมื่อเช็คเงื่อนไขเสร็จแล้วก็การแสดงผล เราก็จะแสดง num หนึ่ง num สองแล้วก็ ตัวดำเนินการแล้วก็ผลลัพธ์ที่เขาเลือกนะคะ ผ่านทางหน้าจอ แล้วก็จบการทำงาน อาจจะฟังดูงงๆนิดนึง เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลย อ่ะ อันนี้ก็ได้ สร้างคลาสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ในการ ในโจทย์ก็มีการรับข้อมูลเข้าเหมือนเดิม ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมนะ เราก็จะมาพิมพ์กัน import java util scanner หลังจากนั้นก็มาสร้าง method กันเหมือนเดิม ผิดนะคะ ต้องใส่ตรงนี้ต้องใส่เครื่องหมายปีกกา เสร็จแล้วก็มากำหนด รูปแบบของข้อมูลที่เราจะ รับเข้านะคะ ก็มี num หนึ่ง num สอง ในส่วน โอ พี เราก็ใส่ไปในนี้เลย หลังจากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เรามา กำหนดค่าสแกนเนอร์กันก่อน อันนี้ก็จะกำหนดให้เป็น เอ็น ที เหมือนเดิมนะคะ New Scanner เสร็จแล้วเราก็เริ่มรับค่ากันเลย ยังใช้ printf เหมือนเดิมนะคะในการให้ผู้ใช้ป้อนค่า แจ้งให้เขาทราบนิดนึงว่า ให้เขาป้อนอะไร ป้อน ค่า ที่ต้องการ ค่าที่ หนึ่ง แล้วก็เราค่าที่หนึ่งเราก็จะมาเก็บไว้เหมือนเดิม เมื่อป้อนเสร็จแล้วก็จะมาเก็บไว้ใน num หนึ่ง เท่ากับ nt dot next int นะคะ อย่าลืมว่า ต้องเป็น next int เพราะว่ารูปแบบของเราเป็นรูปแบบ int ต่อไปเป็นตัวที่สองกันเลย หลังจากนั้นก็เก็บทำการเก็บค่าเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะเก็บไว้ในนำสอง อ่าเมื่อเราเก็บค่าทั้งสองตัวเสร็จแล้ว อ่าไม่ใช่ ที่ต่อมาก็คืออันที่ให้ผู้ใช้เลือกตัวดำเนินการนะคะ เราจะมา กำหนดตัวดำเนินการให้เขา ป้อนตัว เลือก ตัว ดำเนินการ แจ้งให้เขาทราบก่อนนะเราก็จะใช้ backslash n ก็คือ ขึ้นบรรทัดใหม่ ก็คือ บวกอะไร บวกค่าที่เราต้องการให้เขาทราบนะคะก็คือหนึ่ง คือการ บวก ต่อไป สอง คือการลบ ต่อมาค่ะ สาม คือการ คูณ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ สี่ คือการหาร นี่เราจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้เขาเลือกนะ อันนี้ก็บอกให้เขาเลือกตัวดำเนินการที่ต้องการ อาจจะยาวนิดนึง อย่าลืมใส่โคลอนให้หน่อยนะคะ อ่าต่อมา ก็เอาค่านี้ไปเก็บไว้ใน โอ พี นะคะ เพราะเราเราจะรับค่าตัวดำเนินการ เราก็ไปเก็บไว้ใน โอ พี เมื่อเรารับค่าเสร็จแล้ว ต่อมาเราก็จะเป็นส่วนของเงื่อนไขนะคะ เราก็จะใช้ สวิตช์ ในโจทย์บอกว่าให้ใช้สวิตช์นะคะ เราจะมาใช้สวิตช์กัน โอ พี ก็สวิตช์ โอ พี ก็คือตัวดำเนินการของเรานั่นเอง สวิตช์นี่ก็จะเป็นเคสนะคะ อันนี้จะใช้ semicolon นะคะ เคสหนึ่ง ถ้าเขาเลือกเคสที่หนึ่งนะคะเราก็จะแสดงผล ถ้าเลือกเคสที่หนึ่งจะให้แสดงผลอะไรบ้างตามโจทย์ก็ ให้แสดงค่าที่หนึ่งที่เขารับเข้ามา อ่ะที่เรารับที่เขาป้อนมาค่าหนึ่งค่าที่สองแล้วก็ผลการดำเนินการของเขา อ่ะเราก็มา นิดนึงเพื่อความสวยงามค่าที่ หนึ่ง เท่ากับ ปิดวงเล็บเมื่อกี้มันหายไป ต่อมา ก็เป็น ค่าที่ สอง เท่ากับ อันนี้เรา ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ผลการ บวกนะคะ ของตัวเลขทั้งสองตัวเท่ากับ บวกกับ สองนั่นเอง เสร็จแล้ว ในการ ใช้สวิตช์นะคะก็ต้องมีเบรกด้วย เราลองรัน ตัวเลือกตัวดำเนินการที่หนึ่งก่อนนะคะว่าจะมีการผิดพลาดหรือเปล่าถ้าผิดพลาดจะได้ตรวจเช็คได้ง่าย สมมติเราใส่เป็นค่าที่ง่ายๆนะสิบ ป้อนตัวดำเนินการที่ต้องการหนึ่งคือการบวกลบอะไรสมมติว่าก็ต้องเป็นตัวดำเนินการที่หนึ่ง ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นค่าที่หนึ่งเท่ากับสิบตัวดำเนินการที่คุณเลือกก็ คือหนึ่ง ผลการบวกของตัวเลขอ่านนะคะคือหนึ่งก็คือการบวก แล้วก็ เสร็จแล้วเราจะมาลองใส่ค่าตรงนี้ ให้ จะได้ดูกันง่ายๆนะคะใส่นี้ก็ได้ ในบรรทัดนี้เราไม่ต้องแสดงก็ได้ จะแสดงหรือไม่ก็ได้ขึ้นอยู่กับการทำของแต่ละคนนะคะ ลองเช็คกันอีกทีหนึ่ง อืมเท่ากับสิบ ห้าสิบตัวดำเนินการก็มีหนึ่งการบวก สองการลบสามการคูณสี่การหารแล้วก็เลือกเป็นหนึ่งเพราะเราเพิ่งทำอะไร นี่นะคะ เรียบร้อย ลองดูตรงนี้กันหน่อย จะได้ไม่ ดูงง อ่าเนี่ยเราจะเห็นคอมมาตรงนี้จะได้ เขาผู้ใช้จะได้รู้นะคะว่า เราคอมมาไว้จะได้อ่านง่ายๆ ต่อไปเราก็ จะมาดู ตัวดำเนินการสอง สาม สี่กันนะก็คือการลบการคูณการหารอ่าอันนี้ขออนุญาตก๊อปเลยนะเพื่อความรวดเร็วแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับเปลี่ยนส่วนอื่นตอนหลังกัน อันนี้ก็จะให้เป็นเคส สองนะคะ เคสสองของเรา ก็ยังเหมือนเดิมอันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนเป็น ลบ เป็นตรงนี้ด้วย เพื่อความรวดเร็วนะก็ก็ต่อไป ก็วางต่อไป สาม สามนี่จะเป็นการคูณนะ มาถึงตัวที่สี่กัน ตัวที่สี่จะเป็น การหาร แล้วก็มาตัวสุดท้ายนะคะถ้ามีคน เอ่อกรอกมากกว่านั้น กรอกมากกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่มากกว่าตัวดำเนินการของเราแล้วก็ จะอันสุดท้ายเราก็จะเป็น default นะคะ เราก็จะให้มันแสดงว่า คุณ เลือกการ ดำเนิน การ ไม่ถูก ต้อง กรุณา คุณเลือกการดำเนินการไม่ถูกต้องกรุณา เลือกใหม่ กรุณาเอาเปลี่ยนเป็นกรุณา ลองใหม่ อีกครั้ง อ่ะอันนี้โค้ดเสร็จแล้วเรามาลองรันกันนะคะ อืม ค่าที่หนึ่งเราก็ให้เป็นสิบเหมือนเดิมค่าที่สองก็คือสิบสองตัวดำเนินการคราวที่เราเช็คบวกแล้วเรามาเช็คลบกันบ้าง อ่ะสอง อ่ะ สิบลบ สิบสองก็จะเท่ากับลบสองนะคะ อ่ะ ลองมารันกันใหม่เช็คกันทุกค่าเลยสิบห้า เอาง่ายๆดีกว่าคุณไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์ด้วย เลือกการดำเนินการที่สามเท่ากับ นี่นะคะคูณกันก็จะได้เท่ากับยี่สิบห้า ลองมาอีกครั้ง เป็นเก้าแล้วกัน สาม เลือกการดำเนินการสี่ อ่าผลการหารของตัวเลขทั้งสองเท่ากับสามอ่านี่นะคะ เราก็จะได้คำตอบแล้ว สำหรับ โปรแกรมนี้นะคะ การเลือกตัวดำเนินการนะคะก็จบลง แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ